เล่นเนาะ บ่ได้ว่าเอาจริงฮอสจักเทื่อเด้ เล่นหมากฮอสนำแน่ ผัดว่า
กินสอง
เล่นก็ยังว่าเล่นเนาะ เล่นก็ยังว่าเล่นเนาะ เล่นก็ยังว่าเล่นเนาะ
เอาเยอะเยอะหมากว่า
เล่นก็ยังว่าเล่นเนาะ บ่เอาที่สอง
กันนะ
ไป
มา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 โปโปโป
มันไปนี่ก็บ่เสียหายตัวนี้เฮา
บ่เสียหาย ไม่เสียหายเลย เชียร์กันไปจังหวะ ตับ
โอ้ ต่อก่อนแล้วเนาะ ไปนี่ ไปนี่แล้วเพียงลองเบิ่ง โอ้ เขาเข้ากินนี่หว่า ไปเอา ลองเบิ่ง สามหมากฮอสดอก
กินสอง
ใส่สองอะไรมาได้ไหม
กินฟรี
พูดไว้เบิ่งก่อนนะ
ไว้ก่อนนะ มับให้
กินสอง แล้วมันกินตกนี่ เอา เฮาให้นี่ มันสิกินตัวใดวะ เฮาไปนี่มันกินหั่น ดูต่อนี่วะ
เว้ย โดนหลาย กิน กิน ไปเข้ารอด เฮ้ย อย่าตรงที่ล่ะ เออ ไปเข้ารอด เอา กินฟรีนะครับ กินฟรีนะครับ กิน เออ เส้น ให้กินเลยแหละ โอ้ เจ็บหลาย
โอ้ เก่งว่ะ โอ้ เก่งเว้ยมื้อนี้
เออ มันมีผู้บอกนะ แค่ยังผู้บอกเนี่ยนะ
กี่อุ้ยเว้ย ผู้เปี้ยมาก
ที่ตาโหลจานฝากไหนขนาด
บุกทางนี้ได้บัด
อ่อนซ้อน
บุกทางนี้ได้บัด
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ตับ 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 ขึ้นมาแล้ว
ได้กินโลดแล้ว
โหดจ้ะ ขึ้นไปดีกว่า
กิน
มาแล้ว
นี่นะเฮา
เอาแล้ว คือเขา
เสียเปรียบไปทางนี้
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
หมากคือกันเลย
หมากคือกัน ไปอัดไว้เลยเบัง ต่อเราไม่ได้แล้ว กินนะครับ
มึงตายแล้วบาดนี้มึงไห้แล้วมึง
จ่ายไปเข้ารถ
ไห้แล้วมึงบาดนี้
ว้าย ไปเข้ารถดีกว่า ออดรอดออดรอดออดรอดเขาจ้างเลยฮะ ไปเข้ารถ เข้ารถนะ เข้ารถเมียสองเอาเอ้ยเมียไม่ได้
เข้ามาเพียงหามไอ้บอกหลายเทื่อแล้วตัว กิน
เข้ารถ
กิน
กิน บอกหลายเทียแล้ว
ไปนี่นะเฮา
เข้ากินฟรีสิครับ
ไปนี่นะเฮา
ไม่มีตัวอย่างให้กิน เอา กิน โอ้3-2
เอากันไป
กิน ขาด คาตาอาจารย์
โอ้ยอย่าว่า
เอ้าเจ้านายยังถามไปเนี่ยตะเหรียญมาน่ะ กินอีกคือเอาล่ะย่างเลย
มานี่
กิน
ไป
โอ้ เหมือนคำสิเบาเลย นี่ โอ้ยเห็นอีหยังเนาะ ตับ
ไปทางนี้
ไปเอาบังไปให้เขาฮอดกัน
ไปเฮา
เอาเปิดกิน
ไปเฮา
โอ้เรียบร้อย
โอ้มันเก่งอีหลีเว้ยมื้อนี้โอ้
โอ้ยมือนี่อ่อนครับผม
เอา
จังสิว่า
มาอีกแล้ว
เอามามาไปอยู่แล้วละหมากนี่
เกี่ยวให้มันชนะให้ได้เลยพวกนี้ให้เราชนะอีกตาเนี่ยเพราะเมียบ่ได้เลยน่ะ
ไป
บ่ชนะอีกตาเลยอ่ะ
ไปทางนี้มึงก่อน
เขียนมา เอ้า มาอย่างไร
มาคือกันมา
สอง
ไม่มีหรอก
ต่อถิ่มเราไปยัง
มา กิน เก่งบ่ย่านย่านเตซ่า เอาไปกินฟรีตัวนี้ เขาสิไปไส
เฮ้ย
สุกมาหันเฮากินพุ่น
เอาดีๆนะ ตามได้เลยนะ
บ่มีดอก มา
เนี่ยซองได้ของฮอดไปไง บ่ได้
มีของเก่งคัก ให้ลงสนามแล้วแล่นตัดหน้าตัดหลังอยู่
โอ้ยว่าซั่นเนาะ
ต่อก็เป็นอย่างไร
แล้วแต่เจ้าแหล้วข่อยสิกินฟรีข่อย
เอาไปบ่ฟรีดอก
บ่มีฟรีดอก ฟรีหมองใด
นักวิเคราะห์ใหญ่เนาะวิชาการเลยเนี่ย
ให้กินรถไปยัง
ไปเขาวัดถึงสอง
สองมันนอก บ่แซ่บ
อุดไปอุดไปพ่อใหญ่ฟังนี่ก็มาอุดอีก
แม่น อุดไว้
ย่านจะบ่อุด
ไม่ เลี้ยงกันเป็นลูกแค่นี่เป็นได้
ขึ้นมาพ่อใหญ่ขึ้นมา
ขึ้นไปสู่มันยัง ฟรี
เนี่ย
เออ
โอ้
โอ้ยเหม็นล่ะเอ้า มันจะให้กินหรือมันสิเข่าฮอด เนาะ
อัดไว้รถอัดไว้
อัดไว้ยัง
อัดไว้
อัดไว้มันสิไปใส่
นี่ตัวอย่างวะ
นาน
ไปของฮอดไปของฮอด
ไปเขาฮอดเฮา
โอ้ถือสองจนได้
สองหมองใดวะเขาฮอดกินมันฟรีๆนี่นะ
เขาก็เขาดอกฮอด
โอ้สิกินสอง
เออเอาเลยเฮ็ดจังไดก็เอาเลย
เปิดนี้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  พ่อใหญ่เปิดนี้
กินสองเดี๋ยว
ได้กินตัวหนึ่งอยู่ดอกเนี่ย ตัวนั้นดีอยู่แล้วเปิดนี้ยังดีมีแลก ยังดีเลยแต่แลก
เนาะไป
นั่น
เขากิน มันสิเข่าละโต
แลกออก ได้กินฟรีตัวหนึ่ง
เออ ไว้เห็นหยังไว้ เขาฮอด
เอาสองตัวชนะเลย
เขาสองโตเลยเฮา เออ
แข่งที่เสมอป่ะ กินกับบ่ลงป่ะพ่อใหญ่
เป็นหยังวะ
เขายิงตัวบ่ได้ป่ะฉันเป็นสามตัวโลดชนะอยู่ดอก
โอ้คือสิตะเลิดแห้งแท้ไปเฮา
สามตัวเขาว่ะ
ไป
เอาฮอดเฮา
มันขาบ่ได้หรอกนะขาได้ก็ยุกไก่ไปก็ฮอด
ไปเขาฮอด ขาแม่
เขาฮอตไปไงได้ปะ
บ่ได้
<laughs> เข้าเบิ่งติล่ะ
บ่ออกมาบ่เห็นหน้าฮอสเด้นะ
บ่เห็นก็บ่เห็นดอก <laughs> มันจะแหงอยู่นี่
ถามเราไปยัง
ขามา ขาตัวใดแค่นั้นล่ะ
มาจับเนี่ยจับเนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นกินสองบ่ได้ดอกนะกินสองก็กินขึ้นขามเขาเป็นฮอตสองตัวชนะอยู่แล้ว ขามมานี่ละ แม่นเขากินขึ้นเนี่ย ฮอตสองตัวกับฮอตตัวหนึ่งอ่ะ
แม่นบ่
จบ
โอ้ยกะสิเลี้ยวคักผู้
เอาหมากนี้มานี่
โอ้
เอา
ไปยังหั่น
บ่จัก
อันนี้ยังบ่เป็นฮอตได้แม่หาเฮ็ดได้
เออ
จับกินโลดนี่
เอาไป
เฮาอยู่สายนี่เป็นได
ตั้งแต่กระต่ายตัวหนึ่ง
ออกมาเด้
ฮอตก็จบบัดเนี่ย
กินสองเด้ เอาฮอตได้เฮาเนาะ ไปใส่ไปใส่
มานี่เอา
กินแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยมานี่
จอบที่หักขาอยู่